เปิดเงื่อนไขของทัพชบาแก้ว ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย กับเงื่อนไขที่จะเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 หลังจากที่คู่ในกลุ่ม A ระหว่างไชนีสไทเปพบกับอิหร่านจบลง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในบ้าบอล ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากไปยังคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝาก Subscribe นะครับ เพื่อที่จะมุ่งสู่ 10,000 ซับ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเราบ้าบอลกันด้วยนะครับ เปิดประเด็นในส่วนของเงื่อนไขนะครับ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ที่สู้ศึกในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะครับ ล่าสุดครับ ผลออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นการแข่งขันในกลุ่ม A นะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมไต้หวันนะครับ หรือไชนีสไทเปครับ พบกับทีมชาติอิหร่าน คู่นี้นะครับมีผลต่อการเข้ารอบของทุกๆกลุ่มเลย โดยเฉพาะทีมชาติไทย ผลการแข่งขันครับ ปรากฏว่าเป็นไชนีสไทเปนะครับ ที่เอาชนะทีมชาติอิหร่านไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 เลยเดียวนะครับ โดยได้ประตูนะครับจากไหลลี่ชินนะครับ 3 ประตูเลยนะครับ ในนาทีที่ 4 นาทีที่ 31 และจุดโทษในนาทีที่ 65 แล้วก็ได้ประตูจากเฉินเยนปิงนะครับในนาทีที่ 20 นะครับ แล้วก็อีก 1 ประตูนะครับในนาทีที่ 78 นะครับจากหวังฉินนะครับ ในส่วนของ กลุ่มนี้นะครับก็บทสรุปก็คืออันดับ 1 ก็จะเป็นทีมชาติจีนนะครับ อันดับ 2 ของกลุ่มก็คือทีมชาติไต้หวันหรือไชนีสไทเปนั่นเอง ส่วนอันดับ 3 นะครับก็คือทีมชาติอิหร่าน ส่วนอันดับ 4 นะครับโดนตัดสิทธิ์ไปก็คือทีมชาติอินเดียนะครับที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามารบกวนทีมชาติของพวกเขาทำให้สถานการณ์ของกลุ่มนี้จบโดยแบบนี้ เงื่อนไขในการเข้ารอบของทีมชาติไทยครับ ซึ่ง จะพบเจอกับทีมชาติออสเตรเลียในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นะครับจะแข่งขันในเวลา 21 นาฬิกานะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ หรือแฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยมาส่งกำลังใจร่วมให้กำลังใจกับทัพชบาแก้วทีมชาติไทยกันเลยนะครับ เข้าเรื่องในส่วนของเงื่อนไขนะฮะ เงื่อนไขของ ทีมชาติไทยที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ หรือรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ในครั้งนี้ครับ การพบกันระหว่างไทยกับออสเตรเลียนะครับหากสถานการณ์ของไทยเนี่ยเก็บคะแนนจากออสเตรเลียได้ไม่ว่าจะเป็น1คะแนนหรือ3คะแนนก็ตามแต่ไม่ต้องไปลุ้นผลจากกรุ๊ปอื่นเลยนะครับเรา นะครับอาจจะเข้ารอบเป็นที่1หรือเป็นที่2ในสายก็เป็นได้ นะครับหากจะเข้ารอบเป็นที่1ในสายก็ต้องยิงออสเตรเลียมากอยู่พอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่า ผลต่างประตูได้เสียของออสเตรเลียตอนนี้บวกอยู่22นะครับ แต่ถ้าเราเก็บจากออสเตรเลียได้1คะแนนนะครับเราก็จะมี อยู่ทั้งหมด4คะแนนครับก็ต้องไปลุ้นคู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะครับถ้าหากว่าอินโดนีเซียเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้นะครับเราก็จะเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่ม B โดยฟิลิปปินส์จะมีอยู่3แต้มนะครับก็เท่ากับอินโดนีเซียแต่ประตูได้เสียฟิลิปปินส์ก็น่าจะอาจจะดีกว่าอินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์ก็จะเข้ารอบเป็นที่3ที่ดีที่สุดตามมานะครับในส่วนของทีมชาติไทยหาก แพ้ทีมชาติออสเตรเลียครับ ถามว่ายังสามารถเดินทางเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือทีมชาติไทยยังสามารถที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะ อันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับโดย การคิดคะแนนตรงนี้ก็คือ จะไม่มีการคิดผลการแข่งขันจากทีมที่ได้อันดับสุดท้ายของแต่ละกลุ่ม ความหมายก็คือทีมชาติไทยเนี่ย นะครับแข่งขันกับทีมที่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม B ก็จะไม่มีการคิดค่าคะแนนและผลต่างประตูได้เสีย นะครับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับที่แข่งขันจบลงไปก็คือ อันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับก็ ต้องเป็นทีมชาติไทยครับณตอนนี้แล้วรองลงมาก็คือทีมชาติเวียดนามและก็อีกทีมหนึ่งก็คือทีมชาติอิหร่านนะครับเนื่องจากว่า ลูกได้เสียนะครับผลต่างประตูได้เสียของทีมชาติอิหร่านตอนนี้ติดลบถึง12นะครับส่วนทีมชาติไทยถ้านับจาก ผลคะแนนณตอนนี้ที่ยังไม่แข่งขันกับออสเตรเลียนะครับเราก็ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่0นะครับเพราะเนื่องจากว่าอันดับ4ของกลุ่ม B ก็คืออินโดนีเซียนะครับทีมชาติไทยเอาชนะได้ก็จริงผลต่างประตูได้เสียเนี่ยก็ยิงไปถึง4ลูกนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมานับหรือคิดคะแนนได้ณตอนนี้นะครับดังนั้นแล้วถ้าทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียนะครับทีมชาติไทยจะต้องแพ้ไม่เกิน11ลูก ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะฮะ ทีมชาติไทยจะแพ้ทีมชาติออสเตรเลียได้ไม่เกิน11ลูก นะครับหากเกิน 11 ลูกก็คือในลูกที่ 12 อย่างเงี้ยนะครับผลต่างประตูที่แพ้นะครับเราก็จะเทียบเท่ากับทีมชาติอิหร่านนะครับอาจจะมีการเพลย์ออฟกันเกิดขึ้นหรือ มีการตัดสินในรูปแบบใดตามกฎของ AFC แต่ถ้าเราแพ้มากกว่า 12 ลูกขึ้นไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับหากทีมชาติไทยแพ้ออสเตรเลีย มากกว่า 12 ลูกขึ้นไป เส้นทางในการที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2023 ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ นะครับเราก็จะไม่สามารถเดินทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 ได้ นะครับเพราะเนื่องจากว่าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับไม่ใช่แข่งขันเพื่อจะหาเจ้าเอเชียเท่านั้น ยังเป็นการนะครับชิงตั๋วไปแข่งขันฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ด้วยโดยโควต้านะครับของเอเชียเราเนี่ยนะครับก็จะได้ไปทันทีเลยนะครับ5ทีมด้วยกันโดยทีมที่ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับหรือรอบ4ทีมสุดท้ายก็จะได้ไปโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับทีมที่พ่ายแพ้ไปในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็จะมาทำการเพย์ออฟกันเพื่อหาทีมอันดับ5ที่ดีที่สุด นะครับแต่ นะครับหากออสเตรเลียนะครับ เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศหรือเข้าไปสู่ในรอบเพย์ออฟซึ่งไปชิงอันดับ5นะครับโควต้าก็จะตกมาที่อันดับ6ทันที นะครับโควต้าก็จะตกมาที่อันดับ6ทันทีดังนั้นก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2023 ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพโดยอัตโนมัติทันที นะครับดังนั้นแล้วก็ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็แฟนบอลทีมชาติไทยทุกๆคนเลยนะครับทุกๆท่านเลยนะร่วมให้กำลังใจกับทีมชบาแก้วนะครับหรือทัพช้างศึกฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่จะลงฟาดแข้งกับทีมชาติออสเตรเลียในเวลา 21 นาฬิกานะครับมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจและเราจะเดินทางเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ไปด้วยกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า